พอดแล้วทุกคนหลังจากออกมาแต่ที่พักเนาะเฮาก็คือมาบนา่นเฮาสิรินกิจกรรมหรือว่ามาบ่นท่องเที่ยวจุดที่เจขาเจามาไล่ยๆอะละอันนี้สิเป็นวางเวียงเนาะทุกคนแ้วก็สิเป็นถามนางฟ้าอันที่บ่นเฮามาเนี่ยก็คือถ้มนางฟ้าสาบายดีเดอ้อเนาะสาบายดีเบิรสู้คูสู้ค้นสาบายดีตอน ค่ำๆพี่น้องแดดกำลังอ่อนๆเนาะยินดีตอนหาบเขาสู่สองสาวันหลันถุงเด้อทุกคนคลิปนี้สิเป็นอีพีที่หนึ่งเราเที่ยวเราเนาะไป s <S s <S โ e s เ o t e s ้ o อ้ยเฮาน่อย่างแดดกำลังอ่อนเลยได้เครื่องของเข<พ>า,<พ>าจะอยู่นี่กับมีใครกันฮะเฮาต้องไปจ่ายเงินเลยค่ะเฮาต้องไปจ่ายคาปีก่อนอยังเยอะคนนะ หน3 4 5 6, สคนาสื่อปีก่อนเข่าเดินทุกคนเนาะนี่ยสผ้ิพาส้มบรรยากาศหอมหอบทุกคนปะ่ะฮาสิเด้ไตขัวสีฝ่าเข้าไปถามน้งฝ่าเนะาะม,มีมือกล้องด้วยปย่งเรซโก้เข้าเข่าไปก่อนออกมาจัง่ายบรรยากาศดีล้อมรอบด้วยผูผาเนาะทุกคนเนาะตวะว่าเฮาเสียค่าเข่า ปีละสี่สิบพันกีบค่ะเขาถามเนาะถ้าพวกเขาถามก็คือปีละสางพันเข้าไปไปเลยมะแล้วเขาก็สีร่องเรือกันกิจจะกลับเอยียงที่เข้ามาเถื่อบางหาันเขาโบดไอเห็ดเนาะอันน่ะคออือยังก็ยังมมเตอร์มอเตอร์ประ่ปะเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิง่ง สถานที่นี้เขาเคยมาแล้วสั่น่อยกับเขาเขาน่าเนะทำเพราะว่าคอยเคยเขาแล้วฮ่ะดิ มาเทานี่ข้างมากับไก่ทุกอย่างสถานที่ที่บอลเท้าสิไปก็คือเราสิพาเข้าไปเองเนะาะไปนางฟ้าทุกคนเนาะไะ เป็นส่วนอาหารเนาะอากาศเย็นเย็นนี้ยากาศดีแหละแต่ว่าเฮายังบ้ทอะไสดสื่นสายังปวดเก่าเม้าหัว <c oughs> ยังวินรหลดยังบอตอนหับสภาพอากาศอยู่ เขาต้องเอาอันนี้มันเตะขนการนี้ในใถ้ำก็คือมีแต่มาส้งหินนี่แหละทุกคนนี่บรรยากาศอยู่ถ้ำก็สิประมาณนี้นอากาศแบบเย็นเลยแหละเนาะปาดเลยปดดเป็นเผ็ดเหลือมยุบมยอยู่ หินแบบงามเลยนะอะคือทางทีหอย่างผ่านมาแล้วเนาะถามทุกคนธรรมศาสตร์ของแเดลอนน่เนาะนี่คือในหนังเนานะ ที่บ้านเฮาไม่มีบ้านเฮาเราไม่จะผูเขียวยีแม่เ่าเดี๋ยวเฮาสีมาร่อเฮือขายักเห็นแล้วเห็นแม่จอแล้วเราโได้เห็นแต่ว่าสุมเฮาลงมานะไปเอินเอาไปเ่าไปลูกเร็วเราต้องทำเวลา ขาเจาา้าว่าล่อง,งเพือแม่น้ำซองเนาะนี่จะเป็นแม่น้ำซองเป็นยังไงเอื้อยไปเดี๋ยวเขี่ดำกันเดี๋ยวเขาายน้ำกันอันนี้ก็แม่นบ่โอ้ล้ำสีเหลืองนหะเขาอยากพายอรียงโอ้ย ยวแไกลๆไปก่นอนเด้เอไปก่อนเด้อเอาทำไมเรายังไม่ได้ออกวะไปเลยตรงตรงข้านมากระไรตัวอไอรภไย กำลังล่องวันนี้มาอยคนผู้ใดมาวังเบียงก็ต้องมาล่องงาคายอยากแม่นำทองดยโค้งมยหลินน้ำว้าวจุดาเข้าม่พูดนแล้วใครองเราเข้ามังคู่เดี๋ยวสองคนคัะเขา บอยคอยสาสมงคนขคีบไฟเพื่อนนี่นี่อยาเราบอมาส้ำ่ะอมันไทข่างเดียวกันเบิืแม่นกุ้มเฮาได้น่ะนะแม่นเดี๋ยวสองคนที่ทางหลังน้แม่นได้นะกุ้มเฮาไปเอาบ่ได้เข้ามาแล้วมาแล้วถาเขาก่อน อยเอ็มดฮะยคันมือีเนาะเอยากดลิ่เป็นีนดีน่ะเปียยคือกันวิวยามาแรงโคตรงามเลยทุกคน แม่คุณอยู่ไหนเฮลโโอเอ็มดาผัวเอาน่า ไปใส่เปิดเลยโหโคตรงามเลยนะเราเห็นคนเดีคนเดียวลอยอมลองเลยผู้สองคนค่ะกวีได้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 แล้วได้แล้วอืมโอเคไปไพ่ไพ่ไปวันนี้ ป้าทุกคนตะเวนกำลังสิตกดินแบบวิวงามแหงเลยอันนี้คือเสน่ห์ของวังเวียงยยโอ้ยความจริงมีไอ้ไก่เรามานำนะดีแหงเพราะว่าถ้าเขามาสองคนบทชายหูบแทะมันจะหมุนลงควงลงควงไอ่ไอ่นะแล้วอยากยอกกับยอกนี่เขาอย <laughs> ากยอกยอกโอเคเดี๋ยวถ่า,า,ย,ายหู่มหายเนื้งองซองเนื้องซองโอเคโอเค นั่นโอ้ my god อยู oh, god. Oh. Oh, god. Oh, um <S <s ่อยู่วด้วยเข้ามาเลไอบังนี้เขามันบริโอกมาน้าหมู่เลยไอ้ซอยน่มันเข่าเลยฮะเห็นไหมผายสองคนแล้วก็เข่าพักมันบ่เห็นนี่ผายคัวไปไส่ไายครัวไปไส่ ใส่ไปผัวนี่บอกมีเด้กพิธีกันไฟเงื้บวมบวอมอายเราเป็นคนขัดถ่ายแฮะมาวิคนจีนจีนแล้วมาหาเขา งามแพงอ้หั ه, กเดทหาลงดินงามแ้งค่ะกูนิสเนาะขี่ร้อยองก่องคือสิขักอยู่อันนี้ข้าจอกกำลังสากใหม่เป็นที่พักแล้วก็จุดชมวิวได้แล้วอู้คือมานแทอน้อุ้ยบริเนู้บวเฮทโคดคนอดตอน้นโยโยโย่สมวลาวันเราหล,ล,ลงเฮฮาหลักแท้ ลงเรือมาปับ๊บปิดแปบด๊บหรถมันลืมอีนี่ซาฮากินเอาภาษาซาฮากินลืมนนเ,เาาลยจีฮะมาเห็นอะไรมาสอบแล้วตอนนี้นเลยโไม่ได้ยักเปีย <c oughs> หลังจากที่เฮาลองเฮือแล้วเนาะทุกคนเฮากะสิมานั่งกินข้าวอยู่แคมแม่น่ำซองเนาะเบงผมแฮมอยู่ฝั่งอาจจะเป็นห้องแฮมแลวกะมีห่านอาหารอยู่ทางลุมเนาะก็เป็นขัวแบบนี้เลยอุ้ยงามแพงแล้วเฮาก็นั่งอยู่แบบนี้สว่สดาหา่านเฮานั่งมีสิรรมาดาบันเมือง,งเด้ดบอบริลูลายยังพอเฮายังสิก,กินข้าวแล้วเฮาก็สิไปต่อตลาดเมือ่อเป็นจังได๋ความผู้สึกที่ได้ลองเพือเพื่อขาย,ยอยากทาม้อ ถามซี่ม่วนม่วนม่วนบอกคุณหวานตาม่วนยุหลองเฮอค่าว่าสมกับอยากมาอยู่ได้เนาะมันก็สมราคาแต่ว่าแม่นทุกคนตอนนี้มีเวลาโดนโดนนอนเล่นน้าเค้ื่อนอย่างนี้ด้วยยังเกาะกงกงนะอ๋อติดรถนะกงงเบ่งเป็นตะม่วนเลยส้นด้าซ้อนกับว่าเออหมือนดีทุกคนมันแบบเหมาะสำหรับการที่เฮามาเที่ยวมาพักผ่อนมันผ่อนคลายดีเนาะมันได้หลิน ถาผู้ใดมาแล้วบ่ได้ลองเงินไปนำซองก็ถือวอ่าบ่ฮอดมืออื่นเฮาต้องมีคิวไปปืดไปปีนทาต่อเด้นี่นเนาะเขาครบแล้วหรอยครบแล้วมั้งสี่มีแซงเข้าเบนแอนดิเขาแหละเห็นแหละเห็นแหละเดี๋ยวตกเพิ่มมั้เเขาใล ทุกคนหลังจากที่เฮากินเข่าอยู่นี่แล้วเฮาสิบไปย่างเหรอตลาดหมือดวังเวียงเนาะ let's go คุณย่างย่างแล้วหูทางยุ่นี่ทุกคนก็จะเป็นสะพานาใหม่ค่ะแบบนี้เลยแบดกระสิเบิร์ ก็จะเป็นตู้อาหารไปแบบนี้เนาะนี่โดยแต่ว่ายูนี่บได้เห็นเนาะเบิ่งทรงแบบอากาศแบบว่าสิเป็นต้นหนาวค่ะนะแต่ยูบ้านเท่าตอนนี้นะก็ร่างหนาวเลยได้ไหมแต่ว่าดีเนาะเหมาะกับการทำว่าท่องเที่ยวอล้วแบบว่าอากาศพอดีอุ้ยทางตันท้ายหูบบะ ตอนนี้หนาวสัน uh, ยิกห mm ิแ hmm. ล้วเพราะว่าเปียกตั้งแต่สวนทำทำคุณใดทุกคนเนาะคลิปนี้ก็เบิ่งยาวๆไปเลยเด้อเกาหลีโฮสอีแม่โดยแม่นความจริงให้แม่สูเขาผมเปียกนะเป็นตะลิ่นหน้าแต่ขนาดว่าบอยากเปียกสุดท้ายก็ยังเปียกอ๋อปี๊ดมันพายหูอันนี้คือนํำซองหนุกคนบ้าบรรยากาศยังทำคืน เนาะคงแฮมงามแหงเท้าผู้ใดอยากชมวิวนั่นนี่จะได้เหลือคงแฮมได้เลยปดานลักรโวนาน้บักทูงสูงน่ะคืนโน้งามตลาดเบิรมาบางเวียงต้องได้กินโลตีเด้อทุกคนเนาะ แต่ละหา่อีกแบบเลี้ยนๆกันเบิดอยากได้เรื่องใหดหั่นใดเลือกเลยแกนบอกออกมาแต่หัหน่นนะฮะแล้วพอมาซื้อโรตีนะอยู่หั่นไผ่หั่นมันเลยสั่งหั่นเดียวกันาานะมันนั่นดินเอาแบบนี้ที่มันทันใจเลือกได้เลยเลือกได้เลยเรือทุกคนเมนูเทลา่าอันนี้ปีกระเจาะมากินเสพคุยกันนะนี่สิเป็นโรตีสองพันห้าใช่ไหม สองมืนหาเลยค่ะของคอยกัเาธรรมดาคันอยาดเลือดก็ได้สั่งลายๆหนาได้เซ็งซิงสองมืนหาแซบไหมกอกไหมกอบแซบอ่าสื่อและกินอยู่นะฮันมีห่าแซบ ถือดีๆค่ะถือดีๆอันนี้อของสวัรคีน่าลัละไมสิบปิดลงบ่ใส่บักกลวยนมสามีทุกคนซ่อนเลยเสือนี่สิเป็นผีกลัวมึงหกเอาไปใส่อยู่อันนี้หาหมื่นแม่ได้อ่อป่ะใส่ลเลย อ,นอ Eller, ันนี้สิเป็นตลาดเหมือดบังเบียงเดิมคุณเนาะซีขายขวกผู้ใดถือ okay. อันหวยเนี่ยหวยหาน้อยออกแล้วจ้าเนาะมีคนถือนำดีใจนำเด้อ ไปหลอดตลาดเหมือมาทุกคนก็คือว่าเมื่อน,นี้เนาะเฮามาหอดวางเบียงเฮานางหลดมานะ่ะประมาณแปดเก่าสิบมงถึงเละเนาะมาหอดเฮาก็พักผ่อนอยู่ห้องประมาณสามสิบนาทีแล้วเฮาก็ออกไปไปทำนั่งฟ้าแล้วก็ไปลองเฮือครอยากอยู่เมน้ำซองเน,ะะนานะก็คือว่ามวนแล้วก็เคี้ยงเขามาอย่างตลาดเหมือแล้วก็กลับมานอนหอ้องเมื่ออื่นเฮาก็จะมีไปไล์บอลอยู่ทุกคนเดียวกับ ปดติดตามคลิปบื่นเสาเด้อทุกคนอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้เบิงโฆษณาห้สวันเน่เด้อน้องคลิปนี้ก็คือสิลาไปหานอนแล้วสบายดีสบายดีพอกันคลิปหนาเด้อ